พัฒนาการความสวยของน้องอ๊ะอาย กรณิศขึ้นแทนนางเอกหน้าใหม่ชัวร์ค่ะ อดีตดาราเด็กที่มากความสามารถหลายคนต้องรู้จักน้องค่ะ น้องอ๊ะอาย หากย้อนกลับไปเธอเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบร้องเพลงมากๆ เดินสายประกวดร้องเพลงมาทั่วนะคะ เข้าสู่รอบลึกๆตลอดค่ะ ผลงานที่แจ้งเกิดนั่นก็คือการได้รับโอกาสดีๆนะคะ รับบทในภาพยนตร์ศรีอโยธยา เป็นบุษบาบัน หรือแม่หญิงบุษบาในวัยเยาว์ค่ะ จากนั้นน้องอ๊ะอายเองก็ไปเล่นซิทคอมบางรักซอย9 สร้างโดย Exact Scenario ที่นำแสดงโดยแท่งศักดิ์สิทธิ์ ออมพิยดา ปัจจุบันเนี่ยเป็นหนึ่งใน member 4EVE ที่หลายคนจับตากันแทบทันที เพราะว่าเธอเองก็หันมาทำผลงานเพลงในวงการเพลงแล้วค่ะ ก่อนเดบิวต์เป็นหนึ่งใน member วง 4EVE ในที่สุดแล้ว นอกจากการเป็นเจ้าของเสียงที่แฟนๆ 4EVE หลงรักกันแล้วอ๊ะอายยังมีความสามารถในการร้องเพลงทำให้เธอนั้นได้ไปเซอร์ไพรส์โอ๊ตปราโมทย์ประธาน และก็ featuring กับวงดังในเพลงตลอดไปไม่มีจริง ยอดวิวเนี่ยพุ่งรัวๆกันเลย แถมยังมีเพลงฮิตอีกมากมายค่ะ ล่าสุดเผยให้เห็นโฉมหน้าของเจ้าตัวเนี่ยในอนาคตก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากับเรื่องนี้เอง ทางด้านของแฟนๆเนี่ยตั้งตารอชมกันเลยแล้วค่ะ เพราะว่าละครที่เธอกำลังจะได้รับโอกาสเรื่องนี้ก็จะออกฉายกันผ่านทางช่อง 3 ค่ะ พร้อมใจมีการเปิดเผยภาพ fitting นะคะละครเรื่องนี้ได้ผู้จัดอย่างพี่หนุ่มกฤษได้นางเอกพระเอกคู่ใหม่เคมีเข้ากันมากๆ นั่นก็คือหนุ่มตีธนพลและสาวน้อยคนเก่งอย่างน้องอาอายไอดอลสาวจากวงเกิร์ลกรุ๊ป4EVE นั่นเอง ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมติดตามสำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเธอสวยสาวสะพรั่งมากเลยล่ะค่ะ